พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปด ข้อที่ห้าสิบสอง เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญตามรอยพระอริยะ แต่กลับล้มเลิกการปฏิบัติกลางคัน นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ขาดความมุ่งมั่นและความเพียรในการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง จงตระหนักว่าการบำเพ็ญตามรอยพระอริยะนั้นไม่ใช่เส้นทางที่ราบเรียบหรือสั้น แต่เป็นการเดินทางอันยาวนานที่ต้องอาศัยความอดทน ความมุ่งมั่น และความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ การที่เจ้าล้มเลิกกลางคันนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่เข้าใจถึงแก่นแท้ของการบำเพ็ญอย่างแท้จริง อย่าหลงเข้าใจผิดว่าการบำเพ็ญคือการได้บรรลุธรรมอย่างรวดเร็ว แท้จริงนั้น การบำเพ็ญที่แท้คือกระบวนการขัดเกลาจิตใจอย่างต่อเนื่อง แม้จะเผชิญกับอุปสรรคและความท้อแท้ก็ตาม ต้องฝึกให้จิตใจมีความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จงฝึกมองการบำเพ็ญเป็นการเดินทางตลอดชีวิต ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น เสมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาและการดูแลอย่างต่อเนื่อง เจ้าจะพบว่าแม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่หากเราไม่ย่อท้อ ผลลัพธ์ที่ได้จะคุ้มค่าเสมอ ผู้ที่บำเพ็ญตามรอยพระอริยะอย่างแท้จริงนั้น ย่อมมีความมุ่งมั่นและความเพียรที่ไม่มีวันสิ้นสุด สามารถเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายโดยไม่ย่อท้อ มองเห็นคุณค่าของการปฏิบัติในทุกขณะ และไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบากใดๆ ดังน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบหญ้าในยามเช้า แม้จะดูเปราะบางและชั่วคราว แต่กลับมีพลังในการหล่อเลี้ยงชีวิตฉันใด การบำเพ็ญในแต่ละวัน แม้จะดูเล็กน้อยและไม่ถาวร แต่ก็มีพลังในการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้บริสุทธิ์และเข้มแข็งขึ้นทีละน้อยฉันนั้น การละเลยการบำเพ็ญเปรียบเสมือนการปล่อยให้แสงแดดเผาน้ำค้างให้ระเหยไปโดยไร้ประโยชน์ แต่การบำเพ็ญอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน เปรียบดังน้ำค้างที่สะสมและซึมซับลงสู่รากหญ้า หล่อเลี้ยงให้ชีวิตเติบโตอย่างแข็งแรง จงอย่าดูถูกการบำเพ็ญเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน แต่จงทำอย่างสม่ำเสมอและด้วยความตั้งใจ เพราะในความสม่ำเสมอและบริสุทธิ์ใจนั่นเอง ที่เราจะค่อยๆก้าวเข้าใกล้การเป็นอริยะอย่างแท้จริง ซึ่งไม่ได้วัดกันที่ความยิ่งใหญ่ของการกระทำ แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์และความต่อเนื่องของจิตใจในทุกๆขณะ การเข้าใจว่าทุกการกระทำแม้เพียงเล็กน้อย ล้วนมีผลต่อการหล่อหลอมจิตใจ และแก้ไขอุปนิสัยของเรา จะช่วยให้เราใส่ใจกับทุกความคิด คำพูดและการกระทำมากขึ้น ซึ่งจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและลึกซึ้งในระยะยาว ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ